พี่เกียเป็นไงคะรอนานไหมคะ
เอาตาล นี่กี่โมงแล้วว่าชีวิตพี่ต้องการปลาร้ามากตอนเนี้ยจริงพี่อยากจะพาไปกินอะไรเด็ดๆเช่นปลาร้า
จริงเหรอคะ หนูก็พร้อมค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้รถมันติดนิดหน่อยอะ
อ่ะป่ะป่ะเอาเดี๋ยวนำตัวก่อนนิดนึงสิใครอ่ะบอกกับคนดูนิดนึง
โอเค ค่ะ ค่ะ ก็ครูตาลนะคะ หรือว่าที่คนอื่นรู้จักว่าครูตาล เอ เอฟ ค่ะ
ใช่นางอ่ะเป็นครูสอนร้องเพลงใน เอ เอฟ ด้วยนะจ๊ะแล้วปีนี้นางก็เป็น commentator ด้วย
ใช่ค่ะ
และนางเป็นครูสอนร้องเพลงของศิลปินแกรมมี่อีกตั้งหลายคนและเอ
ใช
เอฟ อีกหลายค่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการบำรุงเสียงของนางก็คือการเสพปลาร้า
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะพานางไปกินปลาร้ากันนะจ๊ะวันนี้
ค่ะ
ก็ไปเลยป้าพี่หิวแล้วว่า
ไปเลยไปเลยหนูขอโทษ
คือพี่ไม่มีแรงเพราะว่าแบบ สมองมันปลาร้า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 อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ได้เลยค่ะ หนูพร้อมค่ะ
อ่ะงั้นไปเลยกันดีกว่าไป
ไป
วันนี้พี่ก็จะแบบเต็มโต๊ะเหมือนเดิมร้านเนี้ยเลิศมากเพราะว่าพี่มากินหลายครั้งแล้วพี่ปลื้มปริ่มแล้วมี
ค่ะพี่เกียร์ ค่ะ
signature คือถึงจะเป็นส้มตำที่แบบเรียกว่าไฮโซนะแต่รสชาติอะติดดินรสชาติแบบแซ่บมากแล้ววันนี้พี่ก็จะเห็นว่าตาลอะเป็น
ค่ะ อื ม
ครูสอนร้องเพลงพี่ก็เลยต้องสั่งอาหารที่มาบำรุงเสียงของคนที่สอนร้องเพลงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบำรุงเสียงของนักร้องให้ดีเด่นก็คือ
ปลาร้าค่ะพี่เกียร์
อันนี้จริงป่ะพี่ถามจริงพี่พี่มั่ว
อ่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ปลาร้าเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบปรุงด้วยมะนาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันมาปรุงมวลมวลเนี่ยเอาจริงเหรอคะ
ตาลตาลมั่วละ <laughs> ปลาร้าเขาหมักเกลือเขาไม่ได้ใส่มะนาวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องมาลองชิมคราวนี้เนี่ยอาหารค่อนข้างหลากหลายแล้วก็บางอย่างเนี่ยเราไม่เคยเห็นร้านอื่นนะจะบอกให้พี่จะแนะนำทีละอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้พี่ปลื้มปริ่มมากอันนี้เลอค่า
ภูมิใจเสนอมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าตำหลวงพระบางจะเห็นว่าเส้นมะละกอเนี่ยเขาจะแบบว่าฝานเป็นเส้นหนาๆบางๆความฉ่ำของปลาร้าเนี่ยมันสอดแทรกเข้าไปในทุกอนูของเนื้อมะละกอ
อืม อ่า อื
แล้วพอความที่แบบมันเส้นใหญ่พอมันกินแล้วมันกรุบกรุบกรุบแล้วกินกับแคบหมูนะ
มเพราะด้วยความที่มันบางใช่ไหมคะ อือหือ
โอ้โหชีวิต
กลับไปจะต้องร้องเพลงดีกว่าเดิม
เกลือ กลืนน้ำลายเอื้อกอันนี้อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมันคือตำมะพร้าวอ่อน
แน่นอน ค่ะ อืมค่ะมะละกอค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
กุ้งค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
มะพร้าวค่ะ
เก่งมากค่ะ
ค่ะ
พี่ตบมือให้
แต่เมื่อกี้ได้ข่าวว่ามีคนเกือบผิดนะคะ
ฮะไม่พี่ถูกเสมอพี่เป็นกูรู
วางตังเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะคุณโอเคค่ะขอโทษค่ะ
อืมพี่เป็นกูรูอันนี้คือทอดมันหัวปลีอันเนี้ยอันืนี้คือตอนแรกไม่ได้สั่งนะตาดอยากกิน
อืม อ ม ค่ะ
อันนี้ธรรมดาแต่พี่รับรองเลยว่าจะต้องฟิน มันคือคอหมูย่าง
อืม
มันมาจากสวรรค์หรือไร เวลาเข้าไปมันนุ่มนิ่มนุ่มนวลแล้วมันก็ละลายในปาก
<laughs> อืม
ถัดไปถัดไปอันนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นอีก
อือฮึ
อันนี้คือตำส้มโอ
ทำส้มโอ
ตำส้มโอเวลาสั่งเคยสั่งไปแล้วน้องเขาถามพี่ปลาร้าเยอะไหมพี่บอกจัดเต็ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตำส้มโอใส่ปลาร้าจ้าอันนี้อันนี้ เห็ดหอมสดทอดคนละแบบกับเห็ดสดนะ
อืม
เห็ดสดนะคำด่า
อ๋อโอเคค่ะอันนี้เห็ดหอมสดทอดโอเคหลายเส้นอืมมันคือ
<laughs> อันนี้เห็ดหอมสดทอด นะฮะ และสุดท้ายต้มแซ่บหมูกระดูกอ่อน
อ๋อ
คราวนี้เนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บเราควรจะต้องเริ่มชิม
ค่ะ
แต่จะบอกให้อย่างหนึ่งว่าข้าวเหนียวที่นี่ก็เลิศมากตาลองชิมข้าวเหนียวดูสิคะ
อืม
เรามาลองชิมจากข้าวเหนียวดูก่อนนะ ข้าวเหนียวที่เนี่ย นุ่มอร่อย ข้าวเหนียว อร่อยไหม ข้าวเหนียวก็อร่อยแล้วใช่ป่ะ งั้นตาลกินข้าวเหนียวไป
<chuckles> พี่ของพี่
<laughs> ที่เหลือของพี่
อืม
คือมันกรอบไหมมันกรอบมากนะมะละกอเขาอะ
มันแบบ แต่ว่ามันมีกลิ่นมะละกอผสมกับอันเนี้ย
ใช่แล้วปลาลงปลาร้า
แล้วกลิ่นมะละกอชัดกว่าแบบเส้นเล็กอ่ะ
แล้วปลาร้าปลาร้าไม่ไม่เหม็น
อื
คือปลาร้าดี
ม
ปลาร้าสุกด้วยอะ
ค่ะ
คนเพราะฉะนั้นคนที่แบบไม่เคยทานปลาร้าอย่างเงี้ย พวกปลาร้าดิบทานได้
อื
แต่ปลาร้า hardcore อย่างพวกเราก็กินดี
ม
ถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
ชอบใช่ไหม
ชอบโดน
แต่อย่าพึ่งเราสั่งมาหลายอย่าง
ต้องให้ความสำคัญกับอันอื่นด้วยเอาค่ะ
ต้องกินให้ครบ ต่อไปอยากอะไร พี่ recommend นี่เลยในเมื่อปลาร้าต้องปลาร้าต่อจ้ะ ลองกินตำส้มโอดู
ตำส้มโอ
เนี่ยเขามีกุ้งแห้งโรยอะไรอย่างเงี้ย
อื
อร่อยเลยแหละ
ม
หนูจะได้กลิ่นปลาร้าถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอกัดเข้าไปปุ๊บ ส้มโอน้ำแตกกระจายพุ่งพล่านเต็มปากค่ะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยปลาร้าและน้ำส้มโอมันเข้ากันเข้ากัน อ่ะไม่เชื่อชิม
ได้เลยค่ะ
อร่อยปะ เราน้ำฉ่ำ
อืม
ถูกไหมคะ คือแต่เข้าไป
เฮ้ยแต่เขาเลือกส้มโอดีไม่มีขมๆเลยนะคะไม่มีเลย
ไม่มีรสขมใช่ แล้วกินไปน้ำแตกเป๊ะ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 อืม
อืม มัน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 ฟินตรงเนี้ยแหละอือหือ
แล้วกินกับปลาร้ามันเข้ากันอ่ะเออเนาะเพราะฉะนั้นพี่ขอบ้าง
<chuckles> ฟินตรงน้ำแตก ได้ค่ะ
อืม ปลาร้าเป็นปลาร้า
<chuckles> เนาะ อร่อยจริง
อันนี้ไม่ได้
แป้งด้วย
อันนี้ไม่ได้โม้นะ นี่คือไม่ได้เตรียมมันมาก่อนนะ แป้งเขาหอม
อืม
ให้น้องตาลนะจ๊ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นไงล่ะ มันมีหอมความเนื้อน้ำหมักเขานะ คือจะมีกลิ่นซอสปรุงรสที่แบบหอมอยู่
ใช่ ค่ะ
มันนุ่มละลาย มันนุ่มแบบนุ่มจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าไปกินแล้วแบบเคี้ยวกรุบกรุบหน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 ุบอันนี้คือแบบกัดปุ๊บแล้วมันละลายอ่ะต่อไปเรามาที่ของกรอบๆถัดไป
อืม อือหือ ค่ะ
อันนี้คือที่ตาลอยากกินมาก เมื่อกี้ตาลบอกว่าพี่หนูจะเอาอันนี้ พี่ก็เลยสั่งเลยว่า
อืมโหดูจากภาพแล้วเราไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ทอดมันหัวปลี มันกินง่ายแล้วมันอร่ อะมันหอม
อืม หอมหัวปลีดีอ่ะ
อืม อร่อยเลยแหละ ชอบนะเรามาที่ส้มตำมะพร้าวอ่อน
อืม
นี่คืออะไร
<chuckles>
ใส่กันเป็นลูกเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยมันเด็ดตรงนี้นะเพราะส่วนใหญ่จะเจอแบบยอดมะพร้าวเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ค่อยมีมะพร้าวอ่อนเข้ามาทำ
<chuckles> ค่ะ อือหือ
เนาะเดี๋ยวลองกินดูอ่ะ
ซึ่ง รสชาติมันเนาะว่ามันจะเข้ากับส้มตำอย่างไร
อ่ะพี่ให้ใส่ ต้องกินกับอะไรคะต้องกินกับมะละกอด้วย ชิ้นเนี้ยใหญ่กว่าของตาลอีกอะ
<chuckles>
<laughs> เลิศอะ ดีใจที่เอาชิ้นนั้นให้ตาลนะชิ้นนี้เป็นของฉัน
<chuckles>
มันแปลกแต่อร่อยมันได้ความนุ่มของมะพร้าวนะแล้วหอม
อืม
แล้วกรุบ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 ของมะละกอ
แปลกดีนะคะ
อืม
แต่ว่าโอเคมันมันแปลกแต่มันรสชาติกลับลงตัวแปลกดี
ใช่ใช่มาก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 ๆอย่างสุดท้ายที่เราจะพามาชิมนะต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
นุ่มมากเนี่ย
แล้วรสชาติเป็นไงแซ่บไหม
หมูนุ่มมาก กระดูกเคี้ยวได้หมดเลย
แซ่บไหม
รสชาติ เป็นไงคะ
จัดจ้านแต่อันนี้จะมาแนวแบบไม่ได้เผ็ดมากแต่ว่าความเปรี้ยวความเค็มเนี่ย
อืม ค่ะ
ถึงรสจากเมนูทั้งหมดที่สั่งมาพี่อยากรู้ว่าตาลปลื้มปริ่มเมนูใดที่สุด
ค่ะ ที่สุดเลยนะคะอันนี้เลยค่ะ
อืม เห็นไหม เหมือนพี่เลยเวลาพี่มานะ พี่สั่งคนเดียวอะสองจาน
มันมันคืออันนี้เลย
<laughs> อายอะพี่พี่อายแต่พี่สั่งคนเดียวสองจาน
เฮ้ยมันมันมันควรโดนสองจานมาก <chuckles> มันควรโดนสองจานมากเนี่ย
แคบหมูก็ไม่เหลือ
อืมเพิ่มหรือเปล่าสั่งเพิ่มหรือเปล่า
พี่บอกเลย อืม นะแล้วอันที่สองให้อะไรให้สองอันเลอเลอเลอค่าที่สุด
ทำให้อันเนี้ย
เห็ดหอมสดทอด
อืม
อันนี้ก็เป็นเมนูประจำพี่เหมือนกันคือหลักๆมาเนี่ยพี่จะสั่งอันนี้มาก่อนเลย
อื
แต่อันอื่นอะถ้ากินไหวจะสั่งเพิ่มแต่วันนี้น้องตาลน่ารักมากเพราะน้องตาลคือผลพลอยได้ของพี่การที่ตาลมาด้วยพี่ก็สั่งได้หลายอย่าง
ม ค่ะ <chuckles> ดีเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ชิมแล้วนะว่าอะไรอร่อยบ้างเพราะฉะนั้นต่อไปดูพวกฉันกินกันนะจ๊ะ เป็นไงตาลอิ่มไหม
โอ้ยมากเลยค่ะ
ฟินป่ะ
มากกินตรงปลาร้าทุกอัน
คือ ใช่ใช่คือถ้าคนกินปลาร้าได้นะจะฟินมากแต่คนกินปลาร้าไม่ได้เราสามารถสั่งเมนูพวกนี้บอกเขาบอกว่าเราไม่ใส่ปลาร้าก็ได้นะ
ค่ะ
อย่างตำหลวงพระบางอย่างตำส้มโอเราไม่เอาปลาร้าก็ได้
อืม ค่ะ อ
นะแต่ว่าถ้าปลาร้ามันฟินมากจริงๆขอบอก
ืม เนาะ สำหรับเรา
แต่พอเรากินของคาวเสร็จแล้วเราก็ต้องมีของหวานเหมือนนก
ค่ะ
เคพี
ใช
เอ็น ที่เราเคย่มาก่อนหน้านี้
ใช่
เราก็จะมีของหวานตกปากใช่ไหมฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะกินกินหวานไม่กินข้าวอะไรนะสันดานไพร่
สันดานไพร่
มิน่าล่ะเขาถึง
ใช่ใช่เราไม่ใช่ไพร่เพราะฉะนั้นเราต้องกินของหวาน
ใช่ เราเป็นราชินีกูลค่ะถูกต้องค่ะ
ซึ่งวันนี้พี่เอามาให้ชิมสองอย่างที่อร่อยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือครูตาลและนี่คือ
ครูตาล ค่ะ ลูกตาล
และลอยแก้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่สั่งมาเพราะว่า
อันนี้ลอยไป
<laughs> นี่ลูกตาลลอยแก้วนี่ครูตาลลอยไปจ้ะนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออร่อยเหมือนกันแล้วลองชิมดูว่า
ลอยไป อืม ค่ะ
ครูตาลกับลูกตาลอะไรจะหวานมันกว่ากัน
ค่ะ
อันนี้ไอศครีมมะพร้าวอ่อนเดี๋ยวเราแบ่งกันกินเนาะเรา
อือฮึ ค่ะ
คือจริงๆแล้วพี่อยากกินหลายอย่าง <laughs> ประเด็นคือฉันอยากกินหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสั่งมาหลายอย่างเราก็ลองให้คนอื่นช่วยกิน
<chuckles> ค่ะ
อ่ะคราวนี้เรากินกันเลยละกันมะพร้าวอ่อนเนี่ยก็เด็ดอีกเหมือนกันเขาบอกมันจะหอมละมุนอืมไม่หวานด้วย
อือฮึ อืม
คือเหมือนเขาใส่น้ำเชื่อมนิดเดียวจริง
ค่ะก็จะได้ความหอมของกลิ่นลูกตาลอยู่
ๆลูกตาลใช่ใช่ใช่แล้วพี่ว่าลูกตาลเขานุ่มแล้วแบบหนึบๆด้วยนะ
อืม
คือมันไม่ได้แบบอ่อนไปแล้วก็ไม่ได้แบบ
หรือว่ามันเละไปนะ
เละไปแล้วก็แบบไม่ได้แข็งไปบางเจ้าแข็งเป๊กเลยจ้าเคี้ยวทีฟันหักจ้าอร่อยว่ะ
<laughs> อืม
มันเลิศมาก
อืมอร่อยจริงแต่ว่าคนละอย่างเนาะ
อืมอืมอันนั้นมันจะใสๆ
ค่ะ
ภาษาจีนเรียกว่าเชงเชง
จริงเหรอคะอันนี้เรื่องจริงเหรอ
จริงๆเชงเชงเวลากินน้ำแกงเงี้ยเจียดเชงเชงคือกินใสๆให้มันคล่องคลอสบายใจอ่า
อ๋อจริงเหรอโอ๊ยความรู้ใหม่ของหนู
ชอบตรงที่มะพร้าวเราเคี้ยวกรุบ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 แล้วมะพร้าวอร่อย
ค่ะแล้วมันหอมจริงอ่ะ
อืมแล้วแล้วดูพี่ตัก
<chuckles> พี่
พี่ตักคำน้อย
เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะแบ่งกันเหรอหนูว่าหนูว่าเอาพี่เอาไปเลยเถอะ
ใช่ใช่
<chuckles>
เป็นไงเป็นไง
อ๋อฟินทุกอย่างสิ่ง
คาวหวานครบคราวนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะกินนะที่เนี่ยเขาก็มีอยู่ห้าสาขา
ค่ะ ค่ะมีที่ไหนบ้างคะ
ใครใกล้ที่ไหนก็ไปกินที่นั่นวันนี้เราอยู่ที่สาขาไหนสาทรอยู่ใกล้ๆโรงเรียนกรุงกรุงเทพคริสเตียนใช่ไหมคะตอนนี้คือสาขาอีกที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดอยากไปสาขาอื่นมีที่ไหนบ้างมีพุทธมณฑลสายสองพุทธมณฑลสายสี่
ค่ะ กรุงเทพคริสเตียนใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงสะพานพระนางเกล้าที่นี่เขาบอกว่าเลิศมากเพราะมันอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็วิวดีดีนะ
อืม
แล้วก็ที่สุดท้าย
ค่ะ
สะพานพระรามห้า
สะพานพระรามห้าอ๋อค่ะ
อ่าโอเคทั้งหมดมีห้าสาขาแล้วก็สาทรที่นี่นะคะ
ค่ะ
มีห้าสาขาใครใกล้ที่ไหนไปกินที่นั่นเป็นยังไงบ้างจ๊ะเรากิน
ดีงามมาก
อิ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่จะกลับไปส่งหนูแล้วพี่ก็จะกลับไปนอน
ค่ะ ได้เลยค่ะอุ๊ยดูดีนะคะ
คราวนี้จะบอกคนที่ชมรายการว่าถ้าเกิดอยากจะชมรายการเรา
ค่ะ ค่ะ
จะต้องชมผ่านช่องทางไหนบ้างจ๊ะ
อันดับแรกเลยนะคะง่ายมากสำหรับวัยรุ่นคนคือเฟซบุ๊กคือ yummythailand ค่ะ
ใช่อันที่สองเรามี ไอ จี ด้วยก็คือ
ค่ะ yummythailand เหมือนเดิม
ใช่แล้วอันที่สามเราเป็น
ค่ะ
YouTube จ้า
ค่ะแล้วก็คือ yummythailand แต่ก็ต้องเติมทีวีไปด้วยเพราะว่าเป็นยูทูบใช่ไหมคะ
ใช่แต่ถ้าอยากจะดูและติดตามประจำเราต้องกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ
Subscribe เออ ค่ะ
โอเคแล้วยังไงคราวหน้าเราก็จะพาไปกินของอร่อยกันเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
โอเคงั้นกลับก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
ค่ะ